สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษานะคะ ทุกคนเลยนะคะที่เรียนรายวิชาหลักการเขียนโปรแกรมกับอาจารย์นิชยานะคะสำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์จะมาพูดถึงนะคะ การลงโปรแกรมนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะเราจะใช้ Microsoft Visual สองพันสิบเก้า นะคะซึ่งอาจารย์ได้ไปดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะนักศึกษาที่ ต้องการโปรแกรมนี้ไปใช้ในเครื่องตัวเองขณะที่อยู่ที่บ้านนะคะอยากฝึกปฏิบัติอยากฝึกทำใบงานนะคะ อาจารย์ให้นักศึกษานะคะโหลดโปรแกรม Visual สองพันสิบเก้า นี้ได้เลยนะคะโดยที่นักศึกษานะคะสามารถเข้าไปที่ห้องเรียนออนไลน์ของอาจารย์นะคะแล้วก็ เข้าไปที่ห้องเรียนออนไลน์ของอาจารย์นะคะแล้วก็ไปที่ หน่วยที่ห้าการเขียนโปรแกรม เบื้องต้นด้วยภาษา C นะคะทีนี้นะคะบทที่ห้าวันนี้อาจารย์จะขอข้ามไปก่อนเราจะไป บทที่หกนะคะในการลงโปรแกรมก่อนเราถึงจะย้อนกลับมาบทที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะต้องลงโปรแกรมนี้ให้เสร็จก่อนเนาะนะคะนักศึกษาคลิกที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะ คลิกที่ลิงก์นี้นะ นะคะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะคลิกปุ๊บนะคะเขาก็จะขึ้นมาที่เขาก็จะลิงก์มาที่หน้า install Visual Studio นะคะนักศึกษาสังเกตนะคะสังเกตดูมุมล่างซ้ายมือนะคะมุมล่างซ้ายมือของนักศึกษานะคะมันจะดาวน์โหลดถ้านักศึกษาใช้ Google Chrome นะคะมันจะดาวน์โหลดอัตโนมัตินักศึกษาก็คลิกเลยนะคะคลิกเลือกตรงนี้นะนะคะอันนี้คือการดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะอาจารย์อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็ สำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์จะสอนวิธีการ ลงโปรแกรมให้กับนักศึกษาก่อนนะคะ สำหรับขั้นตอนการลงโปรแกรม Visual Studio สองพันสิบเก้า นะคะ ก่อนอื่นนะคะนักศึกษาจะต้องเข้าไปที่ใน Document นะคะ ซึ่งเป็น Drive C ของเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักศึกษานะคะ เข้าไปนะคะ ในเครื่องของอาจารย์เป็น ไอ ที ขีด เค เทค เนาะนะคะ ก็จะเป็นรูป โฟลเดอร์แล้วก็มีรูปคน นะคะ นักศึกษาเข้าไปนะคะ เข้าไปแล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดค่ะ ก็จะพบไฟล์ Visual Studio Community dot exe นะคะ นักศึกษาดับเบิลคลิกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ หน้าหน้าจอนะคะ จะถามว่านักศึกษาต้องการที่จะอนุญาตให้การลงโปรแกรมนี้หรือเปล่านะคะ ก็จะขึ้นนะคะ pop up เด้งขึ้นมานะคะ ก็ขึ้น Visual Studio Installer นักศึกษากด Continue นะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ แล้วก็เครื่องคอมเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักศึกษาจำเป็นที่ที่จะต้องมีอินเทอร์เน็ต นะคะ ที่จะช่วยในการดาวน์โหลดเนาะนะคะ ในการลงโปรแกรมนะคะ Visual Studio สองพัน สิบเก้า นี้นะคะ จะใช้เวลานานพอสมควรสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็การ install เนาะนะคะ ก็รอสักพักหนึ่ง พอการลง การ install เรียบร้อย ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นหน้า Installing Visual Studio Community สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็นักศึกษานะคะ ให้เลือกไปที่ Desktop and Mobile นะคะ Desktop and Mobile นะคะ ให้เลือกไปที่ Desktop and Mobile อ่ะติ๊กถูกในช่องมุมบนขวามือนะคะ ในแถบที่อาจารย์ไฮไลท์นี้นะคะ ใช้ dot net Desktop Development นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกเนาะมุมบนขวามือนะคะ ต่อไปนะคะ ในการที่เราจะลงโปรแกรม Microsoft Visual Studio สองพันสิบเก้า นี้นะคะจำเป็นจะต้องมีเนื้อที่นะคะให้กับ การลงโปรแกรมของเรานะคะ อย่างเช่นว่านะคะ total space require หกจุดสองแปด กิกะไบต์ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆนะคะที่จะต้องมีพื้นที่พอสมควรเนาะนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็ เราก็กดเลือกที่ install นะคะ แล้วก็หน้าหน้าการ install นะคะ ก็จะมาอยู่ที่ Visual Studio Community สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่ง ในการลงโปรแกรมตรงนี้นะคะ จะใช้เวลา นานพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกัน ในขั้นตอนต่อไปนะคะ นะคะนักศึกษาคลิกเลือกค่ะ คลิกเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้าตา Start with a Familiar Environment นะคะ ซึ่งหน้าตานี้นะคะจะให้ทางโปรแกรมนะคะเขาจะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะใช้ภาษาไหนในการช่วยการเขียนโปรแกรมเนาะนะคะ เราเลือกไปที่ Visual C Sharp นะคะอาจารย์ไฮไลท์ให้นะคะ ก็คือ Visual C Sharp คือตรงนี้นะคะเลือกไปเลย แล้วก็ส่วนทีมนะคะ หรือว่านะคะ หลังจากที่เรารอนะคะการลงโปรแกรมเนาะนะคะของโปรแกรมนี้เรามาเราข้ามมาอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ จะมี pop up นะคะ เด้งขึ้นมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งไอคอนนะคะ ก็คืออยู่ตรง taskbar ของนักศึกษานะคะ ซึ่ง pop up ตรงนี้นักศึกษาสามารถคลิกไปได้เลยนะคะ คลิกที่ pop up สีส้มเนาะนะคะ คลิกไปเลยโปรแกรม Visual Studio นะคะ เขาจะขึ้นมาให้เรา sign in เข้าไปใช้นะคะ แต่ว่าเราไม่มี username และ password ในการใช้งานเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกคำสั่งอื่นนะคะ คำสั่งที่เราจะเลือกก็คือนะคะคำสั่ง not now หรือ maybe later นะคะ เราใช้คำสั่งนี้นะคะ อาจารย์ไฮไลท์ให้แล้วเนาะแม่แบบเนาะ เราเลือกเป็นค่า default นะคะ หรือว่าค่าเริ่มต้นของโปรแกรมได้เลย เราเลือก blue นะคะ blue นะคะ อาจารย์ไฮไลท์นะคะ แล้วก็นักศึกษาก็กดไปที่ Start Studio นะคะเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลือกที่ Start ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะ แต่ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่า this may take a few minutes นะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ อาจจะใช้เวลาหลายนาทีนะคะ แต่ว่าก็ไม่นานเกินไปเนาะนะคะทีนี้เขาก็จะขึ้นมาที่ Visual Studio สองพันสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นอาอาจารย์ขอปิดหน้าตาหน้าตาโปรแกรมอื่นไปก่อนนะคะ ก็จะขึ้นเป็น Open License นะคะ
คะแล้วก็เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับความพื้นฐานในการใช้ภาษา C Sharp ด้วยนะคะ ซึ่งโค้ดต่างๆที่อยู่ในโปรแกรมเนาะนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็จะไปดูในส่วนของอพวกความรู้พื้นฐานในภาษา C นะคะสำหรับบทที่ห้าเนี่ยอาจารย์อยากจะให้นักศึกษาอ่านก่อนนะคะ แล้วก็เราไปดูว่าบล็อกนะคะในการเขียนโปรแกรมภาษา C มีอะไรบ้างนะคะ ในบทที่ห้านะคะแล้วก็มีชนิดของข้อมูลในภาษา C เนี่ยมีอะไรบ้าง นักศึกษาไปดูก่อนนะคะ แล้วก็ในการตั้งชื่อในภาษา C เนี่ย
นะคะ เราจะตั้งคำว่าอะไรได้บ้าง นะคะ ซึ่งมันจะมีคำสงวนหรือว่าคำต้องห้ามนะคะคำสงวนหรือว่า reserved word นะคะ ที่มันเป็นคำสงวนที่เราห้ามตั้ง นะคะ มันจะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อย จะมาเริ่มในการเขียนโค้ดโปรแกรมนะคะ ในการฝึกปฏิบัติเขียนโค้ดโปรแกรมเนาะนะคะ อาจารย์ก็เลยอยากจะให้ นักศึกษานะคะ เปิดไปที่หน้า หน้า หนึ่งร้อยเก้า นะคะ เพื่อทำใบงานเนาะ หน้า หนึ่งร้อยเก้า เพื่อทำใบงาน หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ หนึ่งร้อยเก้า ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เหมือนเดิมนะคะอาอาจารย์ขอยกตัวอย่างซันแล้วกันเนาะ ซันเนี่ยจะทำงานเสร็จมาปุ๊บเนี่ยซันก็จะ ทักไลน์ส่วนตัวมาหาอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ ผมแนบลิงก์ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของการส่งงานเนาะ ทักไลน์ส่วนตัวมานะคะ เราก็แจ้ง แต่จริงๆแล้วอาจารย์ก็จะเห็นการส่งงานของนักศึกษาอยู่แล้วนะคะ ก็พยายามเคลียร์งานให้เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะคะ สัปดาห์นี้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นักศึกษาทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ หน้า หนึ่งร้อยเก้า ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งในแนบลิงก์เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่งมาแล้วก็อาจจะทักมาบอกอาจารย์ก็ได้เนาะ ทักมาบอกอาจารย์ก็ได้นะคะ ว่านักศึกษา ทำได้ถึง ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะเข้าไปตรวจใน Google Drive ของอาจารย์เนาะนะคะสำหรับวันนี้ นะคะ อาจารย์ก็ขอฝากนะคะ ช่วงหยุดยาวเนาะอย่าพยายามเดินทางไปที่ไหน อย่าพยายามเดินทางไปที่ที่มีผู้คนเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะโควิดก็ระบาดหนักมากนะคะ ไม่มีผู้ ผู้ติดเชื้อนี่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองและคนในครอบครัวนะคะ อาจารย์ก็ด้วยความห่วงใยนะคะ จากตัวอาจารย์เองแล้วก็ทางวิทยาลัยนะคะ อาจารย์ทุกท่านก็ห่วงใยนักศึกษาทุกคนนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หลังจากสัปดาห์หน้าเราก็จะต้องมาดูอีกทีว่านักศึกษาสามารถกลับมาเรียนที่วิทยาลัยได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอประกาศสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนาะนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะได้กลับมาเรียนที่วิทยาลัยนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ